ต้มหมู่บ้านนี่ครับ ทำเองร่นออกจากกระดูกเลยครับ แบบชิ้นใหญ่ๆเลย ชูรสนิดนึง ซอสหอยนางรมนิดนึงแล้วน้ำตาลครับโอ้โหพริกไทยแข็งครับ นิดนึงครับ กะเพราลงไป เป็นต้นเลยครับ กะเพราเยอะๆแล้วไปราดข้าว สวยฮ้อนๆครับกะเพราขาหมูพะโล้ สูตรมั่วๆครับสูตรผมเอง กับข้าวฮ้อนๆหุงมาใหม่ๆ ลืมจะชูเจ้ามือ หอมกลมกล่อม หวานๆนิดหน่อยครับน้ำตาลโล แต่ผมมักแบบนี้ ออกหวานๆครับผัดกะเพรา แต่จะปรุงหนักเพราะว่า พะโล้เขามีรสชาติอยู่แล้วใส่อย่างละนิดละหน่อยครับ แซ่บมาก กลมกล่อมครับ ยอด ขาหมูมันแซ่บเลย ผัดเพิ่มความหอมลงไปอีก เสียงเขาปั้นมาสบายครับผม ปั้นเป็นวัด ครับ แซ่บมาก พี่น้ำปลาลงไปอีกแซ่บครับ กับจางเย็นๆกรอบๆ พริกเผ็ดๆ พริกเป็นหน่วยเลยนะนี่ แซ่บมาก ออกหอมๆลองผัดเบิ่งครับ ไปรู้ว่ามันแซ่บขนาดใด ซื้อขาหมูมาถ้ามันเหลือสิเอามาผัดก็ได้ครับ ครับผมติดหนังแห้งแซ่บ สุดยอด กะเพราหวานๆหอมๆพริกกระเทียมหอมๆ แบบมาก เติมพริกน้ำปลาลงไปครับความกลมกล่อมต้องน้ำปลาสดๆหอม สุดยอดครับ เมนูนี่โอ้โหสุดยอดเลย บ่คิดว่ามันสิแซ่บขนาดนี้ครับ แซ่บมาก ยังข้าวปั้นเป็นไข่ครับไอ ถึงภาพปั่นไปแต่หน้าอะไรใช่ล่ะ ผสมมันหวาน มันจะออกนิ่มนวลหอมๆ เคียงพะโล้นิดหน่อยกลมกล่อม มีความมันๆ บรรยายไปเถอะครับแซ่บ แต่บอกเลยว่าแซ่บมาก หมูพะโล้มาผัดกะเพรา แล้วก็จะผัดให้เข้มครับ ผัดให้หอมๆกลมกล่อมพอดี กินกับพริกน้ำปลาเรื่อยๆมันจะหอม